สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม EP 2เดินระบบน้ำเนาะ มาเราเปลี่ยน อะไรไปบ้างเนาะจาก EP ที่แล้ว เราเปิดแล้วท่อน้ำระเบิดคามือไอคนนี้ไปเลยเดี๋ยวตามดูกันเนาะเราเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแล้วก็จะสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวตามรับชมกันก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไปด้วยมาดูระบบน้ำแปลงใหม่ที่สวนลุงเชียนกันครับผมจัดไป ปั๊ม5แรงนะครับ เดินเปลี่ยนเมนเป็น3นิ้วตอนแรก2นิ้วอยู่ แล้วลด เข้านิ้วหนึ่ง เดี๋ยวรอให้น้ำเต็มเส้นหน่อย
ที่ให้พี่ริ้วเปิดเครื่องท้ายระบายเผื่อไว้ ด้วย
ตอนนี้เราเปลี่ยนเมนเป็น3นิ้วแล้วเนาะคือคราวที่แล้วอ่ะ EP ที่แล้วเนาะที่เรายังใช้2นิ้ว ลดมานิ้วหนึ่งอยู่คือมันเป็นของเดิมเฮ้ยนิ้วหนึ่ง จาก2นิ้วตรงโน้นลดมานิ้วหนึ่งตรงนี้อยู่แล้ว มันไม่พอจริงๆก็รู้แหละว่ามันไม่พอต้องก็เลยใส่ใบพัดเพื่อใบพัดคือให้น้ำมันล้นออกแล้วก็กลับเข้าไปในบ่อแต่ทีนี้ไอ้ตรงข้อต่อเนี่ยด้วยความที่ปั๊มแรงดันมัน ปั๊มขนาด5แรงอะเนาะแรงดันมันเยอะมาก มันก็เลยไม่ไหวตอนนี้เราเปลี่ยนทั้งเส้นละยาวจากหน้าปั๊มมาเลย3นิ้วปึ๊บ มาถึงนี่เลยแล้วแท็บเข้า1นิ้วทั้งหมด1 2 3 4 5 5แถวจำนวนหัวมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 5 60ทั้งหมด60หัว ในโซนเนี้ยเราจะปลูกฝรั่งในตะเข่งทั้งหมด540ต้นหรือประมาณ600ต้นอ่ะ600แถวนู้นด้วย600กว่าต้นอ่ะเนาะ แล้วจุดประสงค์ของลุงเชียนที่ลุงเชียนอยากได้คือ ให้มันเป็นฝนเลย คือเปิดแล้วเราไม่ต้องมาเป็น PE เสียบมาไว้ที่ ตะเข่งอะไรเลยคือเปิดแล้วเราสามารถวางต้นไม้ตรงไหนก็ได้เราสามารถตั้งแถวต้นไม้ตรงไหนก็ได้ให้แปลงเนี้ยเพื่อที่ ตรงนี้มันติดถนนเนาะอีกหน่อยเราจะเปิดให้คนเข้าชมแล้วก็สามารถมาซื้อต้นที่ ติดผลผลิตตะเข่งใหญ่ๆแบบนั้นนะยกกลับบ้านไปปลูกแล้วก็ไปกินต่อที่บ้านได้เลย แต่เมื่อกี้เปิดแล้วหัวนี้ไม่ได้ทากาวอยู่หัวหนึ่งเลยหลุดไป ดูแล้วน่าจะใช้ได้เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึง มีตัวนี้แหละลืม
ได้เลยครับ
นะให้พี่เขา ปิด
ปัญหาอะไรทำหมด เป็น
เอาไม้ตอกหน่อย แล้วก็ แปลงนี้หน่อยก็จะให้เข้าชมแล้วก็ ขอเวลาสักประมาณ4เดือน6เดือนเนาะ น่าจะ โอเคขึ้นมีบ่อน้ำกะว่าทำเป็นจุดพักเป็นที่ท่องเที่ยวเผื่อใครๆมาชม
เปิดหมดเลย
ขนาดเปิดหมดอ่ะ
ไปนี่
ขนาดเปิดหมดยังไอ้นี่เลยเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ยังใบพัดอยู่ใช่ไหมเท่ากับว่า
ใช่ใช่
รอดูกันต่อครับผม เดี๋ยวเราลองกันอีกที รอพี่ม่อนเดินไปโน่นก่อน นั่นเนาะ ก็ อันนี้เราดีไซน์ตามการใช้งานเนาะบางทีมันก็อยากให้ใช้ร่วมกันเดิมได้ ก็เลยไม่ได้แบบคำนวณหัวเป๊ะๆส่วนใครอยากได้สูตรคำนวณน้ำ แบบเป๊ะๆเลยเดี๋ยวส่งให้มันก็มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะแต่อันนี้เราออกแบบให้ล้อกับของเดิมเพื่อให้ใช้ท่อเดิมได้มากที่สุดเนาะ ยัง เอาเลย ไล่ลมอยู่ รอน้ำเต็มเส้นหน่อย นี่ยังไม่ได้ปิดที่รั้วนะ โอเค ต้องเปิดอะ ถ้าเบาอีกหน่อยอะ ที่รั้วยังเปิดอยู่เลยเราปิดรั้วได้ปะ ปิดเอาลงก่อนก็ได้ เทสอีกรอบครับมีบางจุดที่เรา มันเป็นท่อเดิมเนาะเราไม่ได้ทากาว โอเค ยัง ปล่อยก่อนแป๊บนึง อยากได้ฝนก็ได้ฝน ถึงกันหมดแล้วอย่างเงี้ย
เออมันถึงไม่ถึง
ได้น้ำทุกตารางนิ้วครับ โอเคอย่างนี้ ปลูกตรงไหนก็ได้แล้วต้นไม้เราจะวางต้นไม้ตรงไหนก็ได้ เรียบร้อยครับใช้งานได้ โอเคสมบูรณ์ เปิดเทสไปก่อนทีนี้ก็เหลือ งานปลูกแล้ว ก็เรียบร้อยครับใช้งานได้แล้ว น้ำพอ ท่อไม่ระเบิด แต่เราต้องเปิดบายพาสไปเนาะก็อย่างที่บอกคือเราใช้ของเดิมด้วย
อืม
มันไม่ได้ว่าเดินใหม่ทั้งหมดอะเนาะแต่ถ้าเดินใหม่ทั้งหมดจะสั่งเป็น4 นิ้วไปเลยเนี่ยเมนอะนะ ทั่วสวนจะใช้ตรงไหนก็แทบออก3 2 1ไปแล้วแต่พื้นที่นั้นก็จะง่ายแต่อันนี้เรามาแก้ไขจากของเดิม แล้วก็เรายังคงอยากจะใช้ของเดิมให้มากที่สุดแต่บางทีมันก็ต้องเปลี่ยนอะ บางอย่างมันก็ต้องตัดใจเอาของใหม่
มันรับไม่ไหวมันไม่แมท
เนี่ยเนาะอีก 4 ถึง 6 เดือนน่ะก็เริ่มนี่ได้แล้วเผลอๆก็ 3 เดือนจะใครอยากมาดูก็เริ่มเข้ามาดูได้ตั้งแต่แรกอ่ะ
ถ้าใครพอใจแค่นี้ก็ซื้อจับจ่ายใช้สอยกันได้
ได้แล้วก็ อาจจะมี เห็นลุงเชียนบอกว่าอยากให้อบรมที่นี่เดี๋ยวเราเอาไว้อีกทีนึงซาวเสียงดูก่อนเนาะเผื่อพี่ๆท่านใดอยากมาเรียนรู้อะไรพวกนี้แต่ต้องบอกก่อนว่ามันคือประสบการณ์ทุลักทุเลของเราสองคนที่ลองผิดลองถูกกันมา โดยที่อันไหนผิดก็ว่าตามผิดอันไหนดีเราก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ดูอย่างระบบน้ำเนี่ยเอาถามว่าเราคำนวณได้ไหมเป๊ะๆสูตรมันหาได้ไม่ยากหรอกแต่มันแล้วแต่พื้นที่ด้วยแล้วก็ ของที่ใช้ของเดิมอยู่อะไรแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เราด้วยมันไม่ได้ตายตัวทำเกษตรหรือไม่ว่าจะเรื่องอื่นๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันต้องมาดูกับหน้างานว่าเป็นยังไงความต้องการของเจ้าของสวนความต้องการของต้นไม้มันหลายอย่างหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าจะต้องเดินแบบนี้เท่านี้เท่านี้แต่ที่เอามาถ่ายให้ดูเนี่ยคืออยากแชร์ประสบการณ์เนาะเผื่อพี่ๆอันไหนเอาไปปรับใช้กับสวนตัวเองได้ก็เอาเลยเต็มที่อันไหนข้องใจตรงไหนอยากถามมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้ต้องตอบหมดอยู่แล้วล่ะ เนาะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวแปลงนี้ให้ดูเรื่อยๆมีอะไรเล่นอีกเยอะเลย โอเคไปแล้ว